มุมนี้ก็ต้องเป็นมุมจริงๆนะ แล้วก็หวีผมเศษผมที่เรากันไว้ออกมา หวี บริเวณนี้เราก็ต้องเป็นมุมเหมือนเดิม มองเห็นไหมจ๊ะ เห็น เนี่ยเห็นไหม เพื่อให้รอยกันเราเกิดความคมชัด แบบนี้ อย่างนี้ลูกค้านั่งตัด ก็จะย้อนไป ไม่มีไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกแล้วกันได้เหมือนกัน เห็นไหม บริเวณหนวดเครานี้เขาก็จะแต่งให้มันเป็นลายมาแล้วก็แต่งโค้งมาเลย เห็นไหมมันจะโค้งมาตามนี้ไปนู่นเลย เนี่ย โค้งมาแบบนี้ ไปนู่นเลยถือโอกาสแต่งหนวดเคราให้ลูกค้าพร้อมเลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเรียกร้องเราแถมฟรีให้แล้วเรารับประกันอีกหนึ่งเดือนด้วยนะ รับประกันหนึ่งเดือนบริเวณ เนื้อหูนี่ก็การ การนี่คือแบบว่าหัวแม่มือเนี่ยต้องมามาลองกับมีดโกนแล้วก็ ออกงัดนิดนึงแบบนี้แบบลักษณะคันงัด แบบนี้ก็กันตรงมาเลย อาจารย์เห็นหลายคนเอาเอาเอามือมาไว้อย่างนี้แล้วก็เอามาไว้เฉยๆ ไม่ได้เอามาไว้เฉยๆนะ วางมือลงไปแบบนี้แล้วก็งัดแบบนี้ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันงัดเป็นคานงัดนะเป็นงัดนะ แบบนี้นะนายไม่ใช่มาวางไว้เฉยๆอย่างนี้หรืออยู่ไกลจนเกินไปแล้วดึงก็ไม่ได้อะไร มันจะเป็นลักษณะงัดงัดดึงดึงอย่างนี้ใช่ปะ เนี่ยถ้าถ้าเราอยากให้คมชัดมากขึ้นลูกค้าไม่ไม่นอนเราก็ย้อนขึ้นมาได้ ย้อนขึ้นมาพอเราย้อนขึ้นมาปุ๊บเส้นก็จะคมชัดลอยขึ้นมาเนาะ ย้อนขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ ชัดขึ้นมาไหม ด้านนี้ก็ทำนี่ขนาดนี้ก็พอแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเนี่ยก็การมา มีเศษผมก็หวีใช้ ใช้หวีเล็กหวีออกงัดหรือบางทีก็ใช้แปรงเล็กๆแปรงออกก็ได้ แต่ว่าอย่าใช้ปากเป่านะ เดี๋ยวบางคนไอ้นี่ลูกค้าสลบหงายท้องเลย หงายท้องตึงเลยไหม บริเวณการซ้อร่องตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะโค้งไปแบบนี้ก็จะสวยกว่าแบบตรงๆธรรมดา ตรงทื่อเกินไปมันสวยไหมล่ะ เนี่ยมันเป็นลักษณะโค้งนิดนึง ผู้หญิงผู้หญิงบางคนชอบให้แฟนโกหก ถ้าแฟนไม่โกหกรู้สึกว่าผู้ชายไม่มีเสน่ห์ ใช่ไหมบิว ไม่ไม่รู้เลย ถ้าโกหกเนี่ยผู้หญิงก็จะชอบ อันนี้อันนี้นอกเรื่องไปเลยนะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ก็ดึงเหมือนกัน ผู้หญิงก็จะชอบผู้หญิงก็จะตาม แต่ถ้าเป็นผู้ชายดีเกินไปผู้ชายทื่อๆผู้ชายไม่มีรสชาติ ผู้หญิงบอกว่าฉันอยู่กับเธอแล้วฉันไม่มีชีวิตชีวาเลย ใช่ป่ะ แบบนี้ ก้มลงมาบริเวณนี้ให้ลูกค้าก้มนิดนึง เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่ถนัดก็จะกันไม่ถนัดลักษณะบางคนใช้แบบนี้ถ้าแบบนี้คือมันจะค่อนข้างกันยากเพราะว่าด้ามมีดโกนไปอยู่ด้านนู้น เราก็แบ่งผมออกแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะกัน เราจะไม่มาหยุดอยู่ตรงแค่แค่ตรงนี้นะบางคน บางคนมาหยุดแค่ตรงนี้มันก็จะเป็นรอยแบบว่าเหมือนมอเตอร์เวย์ไปแล้วไปหยุดอยู่ตรงอมตะเลย ไปหยุดด้วนอยู่แค่นี้ ดูมีเสน่ห์ไหมดูสวยไหมเป็นธรรมชาติไหม ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะเอาไปซุกไว้ด้านหลัง จะมองไม่ออกเลยว่า เป็นอะไร ไม่รู้อ่ะต้องไปถามหาต้องไปตามดูเอาเอง จะมาซุกไว้ตรง จะมาซุกไว้ตรงพุ่มพุ่มไม้ตรงด้านหลังนี่แหละ เห็นไหมก็จะไม่เห็นอะไรเลยก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคไหม
อาจารย์ดุไหมก็ อาจารย์ดุไหมอาจารย์หมอนดุไหม ไม่ดุ จริงเปล่า
กัดฟันพูดหรือเปล่า
อาจารย์หมอนดุไหมคะ ดูไหมดู
ใครใครบอกดู
ไม่ให้จบนะ
อาจารย์ก็จะเป็นสไตล์อาจารย์แบบนี้ก็จะพูดเสียงดังหน่อยจริงๆไม่ได้มีอะไรหรอก เพราะว่านักเรียนโอเคไหม
โอเคครับ
รอยการโอเคเปล่าเนี่ยคือการเซ็ตทรงมาตรฐานดู
โอเค
แล้วก็ถ่ายมา เรื่อยๆเลย มาเดินมา
อาจารย์หมอนใจดีค่ะหน้าตา
สมัยตอนหนุ่มๆนี่สาวๆแย่งกันอ่ะ
แย่งกันหนี เอาเป็นก่อนสิไปก่อนสิเราผัดกันไป ก่อนสิก่อนสิ
ออกมา ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เวลาเวลาจะกลับก็ต้อง แล้วก็ให้ลูกค้าโทรมาบอกว่าทรงผมเป็นยังไงบ้างแล้วก็พร้อมที่จะมาใช้บริการเมื่อไหร่